สบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อแม่หมอนแกงเนื้อเด้อ แกงเนื้อใส่ผัก ผักรวมที่ว่าเหลือกินนั่น อันนั้นซีนอันหมูกระทะเมื่อวานนี่แหละเนื้อกระทะเมื่อวานนี่แหละ ใส่ยังครบชุดแต่ละนี่นี่เดี๋ยวซีมมันก่อน อืม พอดีเลยหมดเจาะ ไม่ได้เติมหยังโอเคพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ เบิ่งบรรยากาศข้างนอกก็ครึ้มครึ้มได้ ฝนสิตก น้องก็ ฝนสิตกอีกแล้ว สิหมดฝนก็ยังบ่หมดอยู่โอ้ยฝนเนี่ยก็ได้ ตกตลอด เบิ่งก็สอบผ่านแล้วท้องฟ้า ครึ้มพี่น้องเอ้ย ฝนเตาถ่านข่อยฝน ควันขึ้นเทิงพอ บ่ได้อูดอูไผเบิด สบายเสวย เห็ดทาน บันไดเฮือนเลยสมบัติฮะ <laughs> เห็ดทานบันไดเฮือนเลยไม่ได้ยากนะ ลูกชายก็เห็ดโผล่เบิ่งนึกว่าอันนี้ก็ได้ซ้ำอ้อยอันนี้นะ ซ้ำอ้อยอันนี้นะข้าวซ้ำอ้อยอันนี้นะข้าวโกโก้นะ เห็ดได้ได หืเห็ดได้ไดบ่ เห็ดได้ได เห็ดได้ไดเจ้าหันพอแล้วไม่ต้องหยอกแล้วพอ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 หันอ่ะหันพอพอพอเจ็บเจ็บเจ็บ มามากินข้าวนะแม่มอนเด้อบัดนี้เด้อเป็นตาแซ่บบ่แกงนี่นะ แซ่บแซ่บเลยแม่มอนเห็ดนะ อร่อยมากมากของกินข่อย กินง่ายๆ <laughs> มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อลูกหลานเด้อเพื่อนเพื่อน แซ่บแซ่บ เลิกโรงเรียนเลยเที่ยงเลยได้ พอดีเที่ยงเลยกินข้าวเช้า ข้าวเช้าไม่ม้วนพอดีเที่ยง พอดีเด็กๆเลิกโรงเรียน มา แซ่บ ข้าวเจ้าหุงเมื่อวานนี่ อุ่นกินอีก สุดท้าย ไม่มีใครกินน้ำไม่มอนนะข้าวเจ้าม้วนกินคนเดียว หุงเท่าละสามจอกสี่จอก หุงจอกอันนี้แล้ว แซ่บเลย แกงนี่แซ่บแซ่บ ใส่อัน ผักนางตู่หัวละพานำ ประตูก็เจ้าหันดังดังนะไข่ ตู้มันว่ามันดังนะ เขาใส่ลีนมาเลยผืด ประตูมันน่ะสุกแล้วยังก็ไหลละ ไขง่าย นั่งยากนั่งมันนี่เด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตนั่งแต่แบบสิกิน แม่มอนปวดขา นั่งแต่หมอบกินข้าวแล้ว ฮ้อนอ้าวอยู่แล้วเหมือนนี้ ครึ้มฝนตกหันอ้าวฮ้อน อากาศบ่เย็น
เรือป้าเลยวะ
เกลือละ มันบ่ฮ้อนมันบ่สุกเขียวอยู่
ผมบอกจะมีแล้ว
แล้วเขาเอายังบ่มกล้วยสุกไว แล้วเขาบ่มไปไหนบ่มกล้วยสุกไว ใบกระเดาสร้าง
มันมันคือที่เขาปวดตัวเรื่องเลย หากมันขาดแล้วบัว
ใบกระเดาสร้างบ่ม แต่เก่านั้นพ่อแม่เขาเฮ็ดตะกี้นะ
หากมันขาดแล้ว
บ่มถ่านหิน บ่มถ่านหินนะ คืนเดียวก็เหลืองแล้ว
แล้วก็หุ่งนี่เว้นกระตั้งเพิ่มได้ไงแม่เนาะพวกมันนึ่งเนี่ยจะหักนะ
หืม
ลงหุ่ง
โต๊ะยังยังหัก
โยมันปรุงอ่ะ มันหุ่งเว้นละจำเว้นละชิ้นเว้นละนะ
ข้ามเม่นเนี่ย
มือมัน บัก
ไม่ข้ามเม่น นักมากเลย อาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอเคบาย